สวัสดีค่ะ วันนี้มันมีเคล็ดลับดีๆนะคะ กับความสวยความงามของกับ BPA นะคะคงไม่มีใครปฏิเสธใช่ไหมคะว่าผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็รักสวยรักงามได้เหมือนกันนะคะอ่ะถ้าสมมุติว่าวันนี้นะคะมันมีเซรั่มหนึ่งขวดมันมี essence หนึ่งขวดนะคะมันจะบีบลงมาที่ฝ่ามือนะคะที่หนึ่งอุ้งมือนะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะใช้ BPA นะคะหนึ่งหยดนะคะคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็นำมาแต้มที่หน้าผากที่จมูกที่คางแล้วก็ที่แก้มทั้งสองข้างนวดคลึงเบาๆนะคะเพื่อให้ทั้ง BPA แล้วก็เซรั่มหรือว่า essence ที่เราใช้ ซึมเข้าสู่ผิวหน้านะคะสิ่งที่เราจะได้รับนะคะกับการ ทำความสวยความงามในวันนี้นะคะ BPA จะช่วยในการลดริ้วรอยใครที่มีริ้วรอยบนใบหน้านะคะ BPA จะช่วยได้นะคะอันที่สองกระชับรูขุมขนรูขุมขนกว้างนะคะ BPA ก็ยังช่วยกระชับรูขุมขนให้แคบและก็เล็กลงอันที่สามช่วยให้ใบหน้าขาวกระจ่างใสได้ได้ด้วยนะคะและสุดท้ายเลยก็คือ BPA จะช่วยปรับสภาพผิวให้เนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ สำหรับวันนี้เคล็ดลับดีๆนะกับความสวยความงามกับ BPA นะคะต้องขอจบแค่ เท่านี้ไปก่อนนะคะแล้วครั้งหน้าเรามาดูว่า BPA จะสามารถใช้ทำอะไรได้อีกสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ